ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะฮะ นายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยง
ซึ่งระหว่างนี้เขาก็จะยืดไปเรื่อยๆเลย
อีพี นี้
เนี่ยครับ
เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยดูมาแล้วซึ่งมันอยู่ใน
ง่ายไม่ยาก ออกมาได้
ภาพรวมของ รายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงข้างตึกเจเจมอลล์ที่ผ่านมา แต่
จะเป็นแบบ
ผมจะ
silver อม
ทำ อี พี นี้เพื่อเป็นไฮไลท์เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็น
บอน นะครับ มั่งฟ้ามั่งตัวตา
แมวที่ร้านพี่หรั่งแบบเต็มๆว่ามีอะไรบ้าง
เหลืองมั่งตัวตาก็มี เป็นตัวเกษตรทุกตัว
ยังไงก็
นี่คือที่ร้านพี่หลังก็มีนะฮะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด
ครับ
Subscribe นะฮะ
แมวนอกจากเป็นแมวไทยแล้วมีแมว
แล้วก็คอมเมนต์มา คือ อี พี เนี้ย
สวยงาม
คือไปโชว์ที่ไหนไม่อายใคร
ผม พยายามจะให้เพื่อนๆได้เห็น
คือเขานะฮะเพื่อน
มาให้คนสวยแล้ว
ว่าที่ร้านพี่หรั่งมีแมวชนิดไหนบ้างอะไรยังไง
แมวแล้วแมว
ซึ่งแต่ละอาทิตย์มันอาจจะไม่เหมือนกัน
ตัวตัวเด็กอาการกว่า
เพื่อนๆก็ดูวิดีโอผมแล้วก็
ก็คือผมจะแนะนำเบื้องต้นแยกแยะออกแล้วโตแล้วสักสี่ห้าเดือนขึ้นไปค่อยใช้นะครับก็จะดีครับ
เข้าไปหาแกได้นะฮะ บางทีอาจจะเจอแมวที่เราถูกใจก็ได้นะฮะ
ก็มาไล่ๆดูลูกเขาได้
อันนี้ตัวผู้ เออชอบดีเนี่ยผมมาวันนี้ผมมา ผมมาเร็วผมมาเร็ว <laughs> มาเร็วแล้วนะครับ มาเร็วมาร้านพี่หลังอ่าเพื่อนๆช่วงนี้อากาศมันจะเปลี่ยนแปลงร้อนหน่อยเนี่ยนี่คือวิธีที่จะให้น้องคลายร้อนนะฮะโดยการแช่น้ำแช่น้ำเย็นในตู้เย็นแล้วเพื่อนๆก็เอาไว้ใกล้ๆน้องนะฮะ บางทีช่วงนี้มันอากาศเปลี่ยนแปลง นี่โอ้พี่หลังขอโทษครับกินข้าวก่อนได้ครับ
ครับได้เลยได้เลย
นี่ โอ้มาเร็ววันนี้
นี่ขนาดมาเร็วนะแมวใกล้จะหมดเลย
เนี่ย นี่เห็นไง
เมื่อวานเยอะมาก
ผมแนะนำให้มาวันเสาร์นะฮะ แล้วเพื่อนๆจะได้เลือกแมว
ได
สวยๆก่อน้ใครเพื่อน วันนี้มีอะไรบ้างแนะนำ
เมนคูน
ฮะ
เมนคูน
แมนคูน
อายุเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
ยังรอ
โอ้โหตัวผู้ใช่ไหม
ใช่อันนี้ตัวผู้
นี่ผมให้ดู อันนี้แมนคูนนะฮะเพื่อนๆเดือนครึ่งนี้นี่ถ้าเป็นแมวธรรมดาเนี่ยเดือนครึ่งไม่ได้เท่านี้นะฮะ
ครับ ใช่อันนี้มันจะใหญ่หน่อย
เออนี่ใหญ่เลย
อันนี้ตัวเมียตาสองสี
ตัวเมียตาสองสีอันนี้แมนคูนเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับพี่น้องกัน
อ๋อ นี่เพื่อน เดี๋ยวก่อนผมกำลังสนใจเนี่ยใครอยากได้แมวขาว นี่เป็นแมนคูนนะฮะสวยๆนี่อายอันนี้ตัวเมียตาสองสีใช่ไหมครับ
ได้ ครับ
นี่ สวยๆ
อยู่ในช่วงกำลังยืดตัวหน่อย
อ่าฮะ
ครับแมวพันธุ์นี้จะยืดตัวเร็ว
อ่าฮะ
ครับ จะไปหนาจะไปดู
นี่
จะไปดูทรงแน่นๆหน่อยก็ตอนสักอายุสักขวบหนึ่ง
อ่า
แต่เขาโตได้ถึงสามปีนะ
ก็คือระยะระยะเวลาเขา
เออเขาโตไปเรื่อยๆถึงสามปีเลยใช่
ที่จะยืดตัวเนี่ยสามปี
ใช่ ยืดและขยายตัว
โอ้แสดงว่า
ได้ถึงสามปีนะ
แสดงว่าโอ้นานกว่าเพื่อนๆใช่ไหม
ใช่ใช่แต่เขาสามารถผสมได้ตอนอายุปีหนึ่ง
อืม
สามารถที่จะผสมพันธุ์ได้ตอนอายุปีหนึ่งแต่ตัวเนี่ย
เนี่ย
ความยืดขยายของเขาสามารถเจริญเติบโตไปได้ถึงสามปี
เนี่ยเขาจะหยุดพัฒนาก็ตอนปีที่สาม
ใช่ใช่
ซึ่งระหว่างนี้เขาก็จะยืดไปเรื่อยๆตามโครงสร้างเขา
ใช่ใช่
นี่คุณเพื่อน อันนี้สองสีตัวเมียนะฮะ
ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้
เรียกตัวผู้ ราคาเป็นไงบ้างครับพี่หลัง
ราคาก็ตัวละหมื่นนิดๆอ่าหมื่นนิด
หมื่นนิดๆนะครับเพื่อนๆนี่สวยงามนะฮะ แมนคูนนะฮะสีขาวด้วยนะฮะ ใครอยากได้
ๆครับ
เนี่ย
ในสายบ้านเราเมนคูนที่เป็นตาสองสี ค่อนข้างที่จะโชคดีนะที่มีติดมาในสายเลือดตั้งแต่นำเข้ากันมา
อ่า
เวลาผสมถ้ามีในในส่วนของแมวขาว มักจะมีออกมาตาสองสีอยู่ปากปลาย
อ๋อถ้าถ้าอยู่ในตัวเมียใช่ไหม
มี ใช่ ขอให้จะเป็นสายเลือดตัวไหนก็ได้ผู้ก็ได้เมียก็ได้แต่ต้องมีเชื้อขาว เชื้อสีขาว
อ่าฮะ
เวลาไปผสมกับสีอื่นเนี่ย สมมติเราไปผสมกับสีส้ม ลูกก็มีสิทธิ์จะได้ขาวตาสองสีได้นะ อ่าเขาเรียกว่าการถ่ายทอดเขาค่อนข้างจะจะโดดเด่นอยู่เหมือนกันในเรื่องของตาสองสีที่จะออกมานะ
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆนี่
ออกมาพูดง่าย ๆ ว่าไม่ยากและไม่ง่ายเกินไป
นี่ฮะ
อ่า
สวยงามผมให้ดูชัดเจนเลย นี่ฮะ
ไม่ง่ายไม่ยาก
เนี่ยใครอยาก
สามารถออกมาได้
อยาก อ่าเอาเอาไปผสมพันธุ์นะฮะนี่มีได้นะฮะน้องแมวแมนคูนอายุเดือนกว่า
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง เนี่ยราคา
ครับหมื่นนิดๆอ่าหมื่นสองอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ครับ
หมื่นสอง หมื่นนิดๆหมื่นหมื่นสองเนี่ยเนี่ย มานะครับร้านพี่หลังจะมีมาเรื่อยๆอย่างนี้เลย
อย่าง มีเรื่อยมีเรื่อยมีหลายๆอย่างมาเรื่อยๆเลย
นี่
อย่างเมื่อเช้าก็ขายไปหลายตัวเหมือนกันเมื่อวานก็มาเยอะกว่านี้มากนะอันนี้เหลือน้อยแล้วนะครับเหลือน้อยแล้ว
อันนี้ อันนี้ใน พ่อแม่เขาเป็นสีอะไรครับ
สีขาวทั้งคู่
สีขาวทั้งคู่พ่อแม่เขานะฮะนี่
ครับ พ่อแม่ขาวทั้งคู่
อ่านี่ผมให้ดูเลยเพื่อนๆ
แต่สามารถผสมกับสีอื่นได้นะ
อืม
เพราะยีนสีขาวก็ค่อนข้างเด่นในเมนคูนนะสามารถออกได้ได้สีขาวนี่ออกได้ง่าย
อ่าฮะ
ไม่ยากนะครับ
นี่ผมให้ดูให้เพื่อนๆดูเลย
ครับ
เนี่ยใครอยากได้
ออกมาง่ายๆไม่ยาก
ช่วงนี้มันร้อนหน่อยพี่หลังก็เลยหดหด
ใช่
หดเข้าไป
เอาหลบแดด
เนี่ย
จึง
นี่คือนี่คือนี่คือชุดแรกนะเดี๋ยวมันจะมีอีกพี่หลังมีอะไรแล้วแนะนำให้ผมได้เลย
ครับ ได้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 
ให้เพื่อนๆได้เลยครับ
ก็แล้วช่วงนี้ก็จะมีแมวที่ ค่อนข้างนิยมผสมกันอยู่ตอนนี้นะ ก็จะเป็น Munchkin British นะ
อืม
อย่างของผมขาสั้นเนี่ยชุดนี้ขายไปหมดแล้ว เหลือขายาวนะ
อืม เนี่ย
Munchkin British เนี่ยรูปทรงเขาก็จะค่อนข้างหนาเวลาโต จะคล้ายๆแมวอ้วนนะครับ
ครับ
จะคล้ายๆแมวอ้วนเวลาเขาโตนะ
อ่า จะคล้ายๆ British ไปเลยใช่ไหมโครงกลมโครงสร้างเป็น British เลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ ใช่ จะค่อนข้างจะหนาๆ ส่วนสีเนี่ยก็จะมีสีค่อนข้างจะโทนหลากหลายเลย อย่างไอตัวนี้ก็จะเป็นแบบ silver อม cinnamon
อืม
นะครับ ในใน British เนี่ย ตอนนี้นิยมมากที่มาผสมกับ Munchkin
อืม
โดยเฉพาะของแมวที่มาจากเวียดนาม ส่วนใหญ่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เราจะเห็นเลยว่าเป็น British ที่มีขาสั้นๆกันหลายหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นขนสั้นขนยาวนะครับ
นี่
ตัวนี้ก็จะเป็น
นี่คือ
Munchkin British
นี่เพื่อนๆดู
ครับ ก็จะดื้อๆหน่อยตัวนี้นะ
ใครอยากได้มันกิน British เนี่ยอย่างนี้
ใช่แล้วตาก็จะสวยๆ มีสีเขียวบ้างฟ้าบ้างนะตา
อ่า นี่
เหลืองบ้างคือตาก็มีทุกสี
นี่ก็คือทุกสี อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่หลัง
ครับ อย่างนี้ผมก็แบ่งกันอยู่ที่ตัวละห้าพันแปด
ห้าพันแปดเอง
ครับผม
นี่เพื่อน
มีมาหลายตัวนะเมื่อวานน่ะ แต่วันนี้เหลือตัวเดียวแล้วสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้าย
ๆอ่า นี่ แต่ก็ยังมีแต่แต่ให้ดีเพื่อนๆมาวันเสาร์ดูวิดีโอผมมาวันเสาร์จะได้เลือก
ครับ มาวันเสาร์จะได้เลือก ได้ได้เลือกเลย มีหลากหลายรูปแบบครับ
อ่า เนี่ยฮะ นี่ดู
ส่วนใครที่ยังตามหาแมวไทยอยู่นะ วิเชียรมาศก็สวยนะฮะเนี่ยฮะ
มีฮะ
เนี่ยมีฮะนี่ฮะสวยเลยครับ
นี่
วิเชียรมาศ
ผมให้ดูชัดๆเลย
ครับ
อันนี้วิเชียร
ตาสีฟ้า
วิเชียรมากเนี่ย
ใช่
ลักษณะเด่นของเขายังไงครับพี่หลัง
ก็จะมีส่วนที่เป็นขนเข้มอยู่เก้าตำแหน่งนะครับเก้าตำแหน่ง
อืม
ก็คือมีหูสองจมูกหนึ่งแล้วก็ปลายเท้าสี่ข้างนะครับ แล้วก็หางเข้ม
อืม
แล้วก็อวัยวะเพศนะครับก็จะเข้ม
อ่า
ก็จะต้องมีจุดที่เข้มอยู่เก้าตำแหน่ง แล้วตาก็จะมีสีฟ้าทั้งนั้นนะ ส่วนใหญ่ก็ตาสีฟ้าแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกตัว ครับท่านี้คือ
นี่คือคุณลักษณะของแมวไทยเรานะครับเพื่อนๆ
ใช่วิเชียรมาศ
คือถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงเนี่ย ถ้ามือใหม่เนี่ยเลี้ยงแมวไทยดีที่สุด
ใช่เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายแล้วก็สีตัวของวิเชียรมาศเนี่ยสามารถจะเขาเรียกว่าแต่ละปีการผลัดขนจะมีความอ่อนความเข้มไม่เหมือนกัน
เลี้ยงง่าย
แล้วแต่ในบรรยากาศที่เขาอยู่นะคือหมายถึงว่าถ้าเขาอยู่ในอากาศที่ค่อนข้างอบอุ่น
อืม
ค่อนข้างร้อน สีเขาจะสวยคือหมายถึงหลังเขาจะเป็นสีอ่อนนะครับแต่ถ้าเขาอยู่ในห้องแอร์ที่ เรียกว่าอยู่ในห้องปรับอากาศทั้งวันทั้งคืนเนี่ย สีขนจะเข้มขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม
สีขนจะเข้มขึ้นหน่อยหนึ่ง
แล้วมันก็เป็นธรรมชาติของเขาใช่ไหม
เป็นธรรมชาติของพันธุ์พันธุ์นี้เลยพันธุ์วิเชียรมาศนี้เลยนะครับก็จะเป็นแมวสายพันธุ์เดียวในโลกที่ขนตัวสามารถเปลี่ยนสีได้
เนี่ย อ่า
ครับ
นี่อย่างและอย่างนี้คือ ราคาแมวไทย
อย่างนี้ก็จะอยู่ที่ตัวละสี่พันแปด
นี่นะครับเพื่อนๆ
สี่พันแปด
แมวไทย เอ่อ แมว แมว แมวไทย
ครับ
ตามคุณลักษณะของ ของที่ตำรานะฮะเนี่ย
ใช่ก็เรียกเป็นเป็นแมวมงคลเบอร์อันดับหนึ่งของไทยเลย
อ่า อ่า
เป็นระดับต้นๆของโลกนะครับวิเชียรมาศต่างชาติให้การยอมรับกันเยอะนะ
นี่ ต่างชาตินิยมมาก
ทั่วโลกเลย
แล้วเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆสนใจมาที่ร้านพี่หลังก็มีนะฮะ
ถือว่าเป็นแมวที่ the best เลยสวยที่สุด เป็น ครับมี
แมวนอกจากเป็นแมวพันธุ์แล้วก็มีแมวไทยให้เพื่อนๆได้เลือกหาด้วย
ใช่
น้องเขาเป็นตัวผู้ตัวเมียครับพี่หลัง
อันนี้จะเหลือเป็นตัวเมียทั้งคู่นะครับเหลือเป็นตัวเมียทั้งคู่
อ่าเนี่ยเพื่อนๆ มาได้นะฮะ
นะ
มาดูได้ที่ร้านพี่หลังนะฮะ
แมวไทยเลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายแล้วก็เลี้ยงในเชิงอนุรักษ์ได้ด้วย
อืม
นะครับ
เราจะสืบสาน
อ่าบางคนเลี้ยงอนุรักษ์เราก็เห็นด้วยนะครับอย่างผมเองก็เพาะนะครับเพาะ
พันธุ์ของเขาไปอ่า อ๋อ พี่หลังเพาะ
ฮะอย่างแมวสาวก็มีมาแบ่งนะครับนะเป็นพี่ของสองตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวให้ดู
อ๋อหนู โอเคโอเค
แมวสาวก็มีแหละ บางท่านก็
แมว
บอกไม่มีเวลาเลี้ยงแมวเล็กนะก็เราก็มีอ่าแมวโตหน่อยแมวสาวก็บริการกัน
อ่า อยากได้แมวโต เนี่ย อันนี้เป็นพี่ของเขาอะครับ
ตัวนี้เป็นพี่
เนี่ยผมดูดูดูเพื่อนๆดูแมวเอ่อ
แน่
แมวไทยที่เวลาเอ่อเวลาตัวเต็มวัยแล้ว
นี่ครับ เป็นที่ตัวนี้อายุเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนนิดๆแต่ฟอร์มออกหมดแล้ว
อ๋อ อ่าฮะ
สีสันหน้าตามาดีหมดแล้วครับเนี่ยหางเรียวยาวเลยครับแล้วก็
ผมให้ดูเลยให้ดู เนี่ยครับเพื่อนๆตาสีฟ้าสวยงาม
ครับ คือไปโชว์ที่ไหนไม่อายใคร
คือเขาเขาดูแล้วว่าเนี่ยเป็นแมวสวยเลยฮะ
สวยเลย นะจัดว่าสวยเลยครับแบบนี้ครับ วิธีดูแมววิเชียรมาศคร่าวๆเบื้องต้นนะง่ายๆสำหรับคนที่ดูไม่เป็นแต่อยากจะได้ไปเลี้ยงผมให้ดูจุดที่เป็นส่วนสีขาวของแมววิเชียรมาศจะสังเกตง่ายนะบางตัวถ้าปลายเท้าขาวเนี่ยนะครับถ้าสมมุติมีปลายเท้าสีขาวคือไม่แท้ง่ายๆก็จะมีจุดที่เป็นสีขาวแสดงผลออกมานะปลายเท้าขาวอกขาวนะครับถ้าตรงนี้มีขนขาวเป็นวงหรือคางขาว
อ่า
อันอย่างเงี้ยจะเรียกว่าไม่แท้ละเป็นลูกห้าสิบหรืออาจจะลูกเจ็ดสิบห้าแต่ถ้า
อ่า อ่า อาจจะมีเชื้อ
ครับแต่ถ้าเข้มเข้มเก้าตำแหน่งแบบนี้คือแท้แน่นอนดูง่ายเลยนะอันนี้สำหรับ
เนี่ย
น้องๆที่ยังดูแมววิเชียรมาศไม่เป็น
อ่าแล้วพี่หรั่งลองทวนว่าจุดคุณลักษณะเด่นของเขาคือ
ครับ ครับ
มีมีแต้ม
ปลายเท้า อ่าถ้ามีปลายเท้าขาวคือไม่แท้แน่นอน
อ่าแต่ถ้าเป็นแท้นี่คือ
จะเข้ม
ปลายปลายเท้าสี่สี่เท้าเข้ม
จะเข้มหมด เข้ม
หู
เข้ม
สองข้างเข้ม
ใช่แล้วจุดหน้าอกสำคัญแต่บางคนบางคนไปเห็นแมวที่เท้าเข้ม
อ่า อ่า
แต่ไม่ได้ดูหน้าอกพอหงายดูหน้าอกอ่าถ้าตรงนี้ หน้าอกนะครับโทษนะหน้าอกส่วนนี้ถ้ามีเป็นสีขาวเป็นลายขาวนี่คือใช้ไม่ได้นะ
อ่าโอเค
หรือว่าคางคางแต้มเป็นสีขาวแบบนี้ก็คือใช้ไม่ได้แต่อันนี้คือเป๊ะ
แต่ อ่า อันนี้คือเป๊ะเลยใช่ไหมฮะ
เป๊ะต้องแบบนี้ครับ
เนี่ยครบตามคุณลักษณะนะฮะ
ใช่ถูกต้องตามตำรา
อ่าฮะ
นะ
นี่
แล้วทรงของวิเชียรมาศจะเป็นแมวทรงเพียวๆนะไม่เหมือนแมวต่างประเทศแมวต่างประเทศจะค่อนข้างอ่าติดไปทางเจ้าเนื้อแต่แมวไทยรูปทรงองค์เอวจะต้องเป็นแบบปาดเปรียวดูเพียวงามแบบนี้
นี่
นะครับหางก็จะต้องเล็กเรียวอย่างอย่างนี้นะครับ ยิ่งเล็กเรียวยาวได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะ ก็จะมีสัดส่วนที่แตกต่างจากแมวต่างประเทศ
อ่า
นะครับอันนี้คือเอกลักษณ์ของแมวไทยเลย
เนี่ย นี่คือจุดเด่นของแมวไทย
ครับ
นี่นะฮะ
เนี่ยคือวิเชียรมาศ
วิเชียรมาศ อันนี้อันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดแค่ หกพันแปดร้อย เป็นราคาโปรโมชั่นทำวัคซีนให้ครบหมดแล้ว
หกพัน หกพันแปดกับแมวแมวเทา
หกพันแปดร้อยพอ
แมวไทยอายุเจ็ดเดือนที่ที่จะครบขวบราคา
ครับ หกพันแปดร้อยพอ
หกพันแปดเองนะฮะเพื่อนๆเนี่ย
เลี้ยงมาให้จนสวยแล้ว
เนี่ย
เลี้ยงมาจนให้เห็นความสวยแล้วแล้วก็มาแบ่งกัน
เพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับแมวเนี่ย เราเอาไปเลี้ยงตอนวัยไหนถ้าเราเลี้ยงดีเขาจะอยู่เยอะจะอยู่ติดบ้าน
ใช่
เขาปรับสภาพได้เลยนะฮะนี่
ใช่ แมวไทยนี่เป็นแมวที่ประจบเก่งนะเวลาใครได้ไปก็จะสังเกตได้ว่าอยู่กับเราไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เขาจะมาเดินคอเคลียร์
อ่า
อ่ามานั่งบนตักเรามานวดให้เรา มาเรียกมาอ้อนนะฮะแมวไทยประจบเก่งมากนะครับ
เนี่ยแล้วก็
แล้วค่อนข้างจะติดเจ้าของ แล้วก็ทำความสนิทกับคนแปลกหน้าได้เร็ว
แล้วก็ เออแล้วถ้าตามลักษณะที่พี่หลังบอกก็คืออันนั้นอ่ะเพื่อนๆจะมีความสุขในการเลี้ยงเพราะ
ใช่
เป็นแมวที่ดีอ่ะมาคอเคลียร์กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย
ใช่ เขาจะเป็นแมวที่ค่อนข้างจะอารมณ์ดีด้วยแล้วอาจจะมีเรื่องของอ่าช่างเจรจาหน่อยแมววิเชียรมาศจะชอบคุย
อ่า
เหมือนเขาเป็นมีความรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กเลยเหมือนจะถามเราจะมีการร้องคุยตลอดเวลานะเป็นนิสัยวิเชียรมาศนะเป็นแมวที่คุยเก่งพูดง่ายๆอ่าจุดเด่นจุดเด่นเลย
อ่า คือถามตลอด อ่าอ่า เนี่ย เนี่ยนี่คือเป็นจุดเด่นของเขานะฮะ ใครอยากได้มาที่ร้านพี่หลังนะฮะ
อ่า บางคนที่ชอบคุยกับแมวเลี้ยงแมวด้วยอยากคุยกับแมวด้วยอันนี้บางทีเขาคุยโต้ตอบกับเราเลย
ไม่ไม่เหงาเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเวลาเราไปไหนเดินห่างเขาหน่อยเขาอาจจะเรียกหาเราเลยนะครับ
นี่
จะร้องเรียกหาเรานะอ่านี่คือวิเชียรมาศ
มา ราคาหกพัน
หกพันแปด
หกพันแปดนะฮะเพื่อนๆมา
วัคซีนครบแล้วไปทำอีกทีปีหน้า
นี่
ทำวัคซีนมาให้ครบแล้วด้วย
แล้วก็มีใบวัคซีนเรียบร้อยใช่ไหม
มีสมุดวัคซีนให้พร้อม
นี่
นะ
มาได้นะฮะที่ร้านพี่หลังนะฮะเพื่อนๆนี่
ครับผม แล้วก็มีช่วงนี้นะน้องๆ อ่าที่มาสอบถามผมนะครับเรื่องของแมวตาเจ็บ มีเยอะหน่อยช่วงนี้ตาเจ็บ
อ่า อ่า อ่า
อ่ะง่ายๆก่อนนะสมมุติว่าแมวเราไม่ได้ติดเชื้ออะไรนะครับเกี่ยวกับหวัดหรืออะไรนะแต่มีอาการตาเจ็บตาแดง หนึ่ง ผมจะแนะนำนะถ้าเราใช้ทรายกลิ่นกาแฟนะครับไม่ได้ใช้เป็นพวกทรายกลิ่นเลมอน จะไม่มีกรดที่จะทำให้ตาแมวระคายเคืองเพราะนั้นอันดับแรกในลูกแมวนะคือถ้าแมวโตไม่เป็นไร
อืม อืม
ในลูกแมวถ้าเราไปใช้ทรายกลิ่นเลมอนหรือกลิ่นแอปเปิล
อืม
ในทรายบางยี่ห้ออาจจะมีกลิ่นกรดอ่อนๆหรือแม้กระทั่งเป็นกรดอ่อนๆเลยซึ่งเวลาแมวไปขุดเพื่อจะกลบฝุ่นของทรายแมวนี่อาจจะมากระทบกับดวงตาแมวทำให้น้ำตาไหลได้
อืม
นะ ถ้าแมวตาเจ็บสังเกตมีน้ำตาออกมาแปลกๆหรือตาแดงๆอันดับแรกที่ผมจะแนะนำเลยคือให้เปลี่ยนทรายก่อนเลยง่ายสุดเพราะบางตัวเนี่ยแค่เปลี่ยนทรายจากเลมอนมาเป็นกลิ่นกาแฟก็หายเลย
ก็คือ อันนี้เป็นเป็นวิธีสอ่าอ่าสันนิษฐานโรค
อ่า ครับ
เป็นพื้นฐานคือ
ครับ
เพื่อนๆถ้าบ้านเพื่อนๆมีแมวแล้วแมว ตัวตัวเด็กอาการบาดเจ็บเนี่ยเพื่อนๆลองไล่คือเราไม่จำเป็นต้องไปหาหมอคือ
ใช่ใช่ดูที่ทรายก่อน
คือไป ไปหาหมอน่ะเป็นเป็นดีที่สุดแต่ถ้าเราถ้าเรามาไล่ดูว่ามันเป็นเกิดจากอะไรเนี่ยอย่างที่พี่หลังบอกไปดูที่ทรายถ้าเพื่อนๆใช้
ใช่ อ่า ใช่ทรายก่อนเลย
ใช้เลมอนกับแอปเปิลเนี่ยลด
อาจจะมีกรดอ่อนๆทำให้แมวตาระคายเคือง
อ่าแล้วก็ อาจจะทำให้ ตาแมวระคายเคืองแล้วเจ็บเพราะใน
อ่า
ในทรายแมวเนี่ยไม่ว่ายี่ห้อไหนมันก็ต้องมีฝุ่นมันก็จะละอองขึ้น
ฝุ่นด้วยและในฝุ่นนี้อาจจะประกอบไปด้วยกรดอ่อนๆเขาเรียกกรดมะนาว
อ่าเนี่ยมากระทบ กระทบตา
อันนี้อาจจะทำให้แมวระคายเคืองในดวงตาได้น้ำตาแมวอาจจะไหลมากกว่าปกติได้
นี่ เนี่ย
อ่า
นี่คือนี่คือวิธี
วิธีดูแลเบื้องต้น
เอ่อวิวิธีดูแลจากผู้เชี่ยวชาญที่อยู่กับแมวตั้งแต่วัยรุ่น
ครับ ใช่สามสิบปีแล้ว
คือ คือบางทีเราเราเราก็สามารถดูแลดูเอ่อดูแลรักษาเบื้องต้นได้
ใช่
ถ้าเรารู้จุดนะฮะ
ใช่
เนี่ยแต่ถ้า
และถ้าเกิดสมมุติว่ามีการอักเสบในดวงตาที่เกี่ยวกับการติดเชื้อนะ ถ้าเราอยากจะรักษาแบบเร่งด่วนและปลอดภัยต่อแมวผมแนะนำให้ไปซื้อยาที่ร้านขายยาคนทั่วไปนะยี่ห้อโพลีออฟ ใช้ได้นะครับแต่เวลาแมวสมมติว่าตาเราเจ็บข้างหนึ่งเราหยอดสองข้างเลยนะหยอดทั้งซ้ายขวาเลย
อืมอืมอืม
วันละ สองครั้งเช้าเย็น นะส่วนใหญ่ประมาณสามวันตาก็จะใสปิ๊งกลับมาปกติแล้วครับยายี่ห้อโพลีออฟ
อ่า ถ้า ถ้าน้องถ้าน้องดีขึ้นเพื่อนๆก็จะได้ได้สบายใจว่า
ใช่
ไม่ต้องไปร้านหมออะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่านั่นแหละก็คือผมจะแนะนำเบื้องต้นนะเบื้องต้น เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเกิดกรณีที่เป็นมากๆแล้วไม่ได้หยอดตาให้เขาเลยเนี่ยมันอาจจะ อักเสบเพิ่มขึ้นได้
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้มี
ช่วงนี้ช่วงนี้มี
มามาถามพี่หลังบ่อยเลยใช่ไหม
มีหลายคนมีหลายคนมีแม้
อ่า
มีทั้งลูกค้าที่เก็บแมวจรมาเลี้ยงก็มีมีลูกค้าที่อาจจะไปซื้อที่อื่นมาก็มีหรือมีบางคนที่เลี้ยงแมวมาเป็นปีแล้วแต่เพิ่งจะมาตาเจ็บเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มาสอบถาม
อ่า เนี่ยก็พี่พี่หลังก็ตอบแล้วก็พอดี
เราก็จะให้ความรู้ประมาณนี้ครับ
พอดีมาเรามาเจอทุกวันอาทิตย์พี่หลังมีเคสอย่างนี้พี่หลังก็จะแนะนำเพื่อนๆใน
จะแนะนำให้อ่า
เอฟซี แล้วเพื่อน
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเรื่องของทรายแมวนะบางคนชอบใช้ทรายเต้าหู้ถ้าทรายเต้าหู้นะใช้ดีผมไม่เถียงนะแต่ว่าควรจะใช้ตอนแมวอายุ
ๆอืม
สี่ถึงห้า เดือนขึ้นไปเพราะแมวเด็กในบางตัวที่อายุเพิ่งจะสองเดือนหรือเดือนกว่าอาจจะไม่เข้าใจอาจจะนึกว่าทรายเต้าหู้เป็นอาหาร
อ่า
แล้วน้องอาจจะกินเข้าไปได้
อันนั้นอาจจะทำให้น้องไม่สบายได้ด้วยนะ
ใช่ มันจะย่อยยากหรืออาจจะมีปัญหาต่อระบบย่อยได้
เนี่ย เนี่ย
นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นิดหนึ่งใครจะใช้ทรายเต้าหู้ให้น้องแมวเราดูว่าแยกแยะแยกแยะออกแล้วโตแล้วสักสี่ห้าเดือนขึ้นไปค่อยใช้นะครับก็จะดีครับอันนี้
เนี่ย เนี่ย
ในแมวเด็กยังไม่แนะนำนะผมอะ
เพื่อนๆแล้วบอกไว้ก่อนว่าอ่า Facebook ไว้ไว้ก่อนนะสำหรับติดต่อพี่หลัง
โดยตรงมาเลย
ขอเป็นเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้แล้วก็
ไลน์มาเลย
add ไอ ดี ไลน์ มาถามพี่หลังได้เลยนะฮะบางทีเพื่อนๆยังจะถาม Facebook อยู่บอกอย่างนี้ว่ามันพี่หลังไม่สะดวกใช่ไหม Facebook
ใช่ไม่ไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าผมกลัวโดนแฮ็กและอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ทำเพจเนี่ยมันจะมีการปลอม
อ่า อ่า อ่า
ปลอมเสร็จไม่อยากให้เรียกว่าไม่อยากให้น้องๆต้องไปพลาดโดนโกง
อ่า
นะมาสัมผัสกันโดยตรงได้เลยติดต่อมาโดยตรงจากเบอร์ผมแอดเป็นไลน์มีอะไรคุยกับพี่หลังได้เลยจะปลอดภัย
ให้ อ่า แล้ว แล้วให้ดีสุดมาที่จตุจักรดีกว่าพี่หลังมาทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ใช่ มาเลือกเอานะมาเลือกดูตัวที่ตรงปกตรงใจ
แล้วก็ สมมุติสมมุติจะมีถามอะไรก็มาถามร้านพี่หลังได้เลยจะได้และ
ได้เลยตอบถามกันก็ได้
และเผื่อจะได้เจอน้องแมวสวยๆอีกนะฮะ
ใช่ และในส่วนของตัวนี้นะเขาชื่อเจ้าต๊อกนะเป็นมันกินบิติสนะเตี้ยๆเลยนะเตี้ยๆเลย
อ่าดูให้ดู
เดี๋ยวจะมี ลูกๆเขาทยอยออกมานะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีมาบ้างแล้วนะลูกเขา
อ๋อ อ่า
ก็จะมีมาสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยชอบแนวแนวนี้ก็มาไล่ๆดูลูกเขาได้คอยดูอันนี้พ่อพันธุ์
อันนี้ตัวผู้ อ่าแล้วอีกประมาณกี่อาทิตย์พี่หลังบอกไหม
อ่า น่าจะอีกสองอาทิตย์ไล่ๆไปก็จะมีสองอาทิตย์ระยะอีกเดือนหนึ่งสองเดือนก็จะมีทยอยมา เพราะลูกแมวผมกำลังคลอดมาหลายแม่อยู่อ่า
นี่ ใครอยากได้ British
มีเป็นระยะระยะมาเลย
British
British Munchkin
Munchkin ขาสั้น
ครับ
มีแน่นอน
มี
พี่เพื่อนเรา
อาจจะต้องอดใจรอนิดนึงแต่มีแน่นอน
เพื่อนๆรอเอ่อเอ่อดูวิดีโอผมแล้วก็อดใจรอนิดหนึ่งเดี๋ยวผมยังไงผมมาอัปเดตมาให้เพื่อนๆได้เลยนี่กำลังพี่หลังบอกข่าวดีสำหรับ
ได้เลย <laughs>
อ่าพวกเราแล้วนะฮะเพื่อนๆที่อยากได้น้องขาสั้นที่เป็น
อ่า
British นะฮะ
ใช่
นี่
เนี่ยสายพันธุ์พวกนี้ที่ทางเวียดนามผสมกันเยอะ เพาะพันธุ์กันเยอะมาก แล้วแพงมากด้วยนะครับ
นี่ นี่ฮะนะอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ราคาสูงมากด้วย ครับ
เดี๋ยวลูกๆเขากำลังจะออกมานี่ชื่ออะไรนะ
อันนี้ชื่อเจ้าต๊อก
เจ้าต๊อกนะฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้บอกข่าวดีให้กับเพื่อนๆด้วยนะฮะ
เจ้าต๊อก บอกกันเลย ถ้าใครชอบนะอาจจะระหว่างนี้อาจจะเก็บตังค์รอก่อน
รอ เก็บตังค์ไม่ต้องเก็บตังค์ไม่ต้องลองมาโทรแล้วก็มาหาพี่หลังบอกว่าจองไว้ก่อนก็ดีครับ
แต่ว่า อ่า ได้ได้
เนี่ย
ผมก็จะมีทยอยออกมาละตอนนี้
จองลูกจะจะก็นี่ โอเคครับนี่พี่หลังอันนี้คือความอัปเดตที่ร้านพี่หลังนะฮะ
ครับผม
โอเค ยังไง
ส่วนน้องๆที่มาอุดหนุนกันเมื่อวานนี้นะ ได้ลูกค้าที่มาซื้อซ้ำกันหลายคน ขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆเลย ซื้อแล้วซื้ออีกบางคนซื้อไปเมื่อวานนี้มีลูกค้าคนหนึ่งซื้อไปแล้วสี่มาซื้อไปอีกตัวเป็นตัวที่ห้าขอบคุณจริงๆครับ
นี่นี่ฮะ
อ่า ที่มาอุดหนุนกันแบบซ้ำๆอย่างนี้นะ ก็ขอบคุณจริงๆที่ไว้ใจไว้วางใจเรานะฮะ
นี่ฮะ เนี่ยยังไงยังไงสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้แมวเหลือน้อยแล้วนะ
มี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 เหลือน้อยแต่เพื่อนๆอยากให้ได้ก็มาวันวันเสาร์ตอนเช้า
อ่า วันเสาร์เยอะ วันเสาร์นี้จะเยอะเลย
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปถ่ายที่ที่ข้างหน้าก่อนแล้วขอบคุณพี่หลังครับ
ครับผมครับ
ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆได้ดู
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อี พีพิเศษเนาะ
นี่ มาที่ร้าน
ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า